ฉันจะไม่ประสบความสำเร็จ พูดกับตัวเองอย่างนี้ตลอด จนได้เข้ามา จำได้ไปสมัครสอบครั้งแรกเข้าห้องผู้ใหญ่ไป พูดกับในใจยังไงฉันก็ทำให้ได้ ฉันจะไม่ขี้ขลาด ฉันจะไม่กลัว เดินเข้าไป เขาให้ท่องหนังสือ ห้องเสียงดังเสียงสั่นผู้ใหญ่บอกว่าลูกไม่ต้องพูดแล้ว หนูขึ้นไปสอบห้องต่อไปเลยนะ จากตอนนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเราเหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะ ใช่ โรงเรียนประชาราษฎร์สอนให้พี่รู้จักกล้าแสดงออกจากที่พี่ไม่เคยกล้าเลยนะพี่บอกตัวเองสาบานได้ตอนเด็กโง่มากสอบได้ที่49นักเรียนมี50คนอะไรอย่างเงี้ย42อย่างเงี้ย เกรดได้ที่2ตกวิชาคณิตศาสตร์อังกฤษสังคมทุกปี มาอยู่ที่นี่ได้ความอบอุ่นได้ความรัก ได้โอกาสมากๆที่ไม่เคย มีโอกาส ที่ไม่เหมือนคนอื่น เพื่อนที่นี่ไม่เหมือนเพื่อนที่นู่น เขาไม่เคยดูถูกพี่ว่า เอ็งโง่นะเอ็งมันไม่สวยเอ็งไม่ต้องมาเต้นแต่ที่นี่ที่ไหน ที่เฮ้ยคุณกล้าคุณมาสิหน้าตาคุณยังไง ความสามารถคุณมีก็พอ ขอแค่คุณกล้าก็พอ น้องๆก็ทุกคนนะคะออกไปข้างนอกแล้วขอให้กล้า อย่าอาย ปีนมันขึ้นมา ปีนยังไงก็ได้ให้ประสบความสำเร็จ นึกถึงหน้าคุณครูพ่อแม่เพื่อนๆของเรา สัญญาได้ไหมว่าออกไปแล้วแบบฉันจะประสบความสำเร็จ แต่ ความสำเร็จนั้นเนี่ยไม่ใช่ด้วยความแบบว่า ยังไงอะพี่ปุ๊กกี้ โกงคนอื่น ไม่สุจริตไม่ซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ สอนให้เราเป็นคนดี แล้วก็ให้นิสัยไม่ดีเลยค่ะไม่ดูถูกคนอื่นนะอย่าดูถูกคนอื่นจริงๆอย่าดูถูกคนอื่นมันเหมือนเหยียบตัวเองจมลงดิน แล้วก็ บางคนแบบอวดฉลาดเนาะ อยากจะฝากคำนึงแต่ก็ เขาบอกว่าคนโง่ ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด แต่ คนฉลาดก็ย่อมเป็นเหยื่อของคนแกล้งโง่ได้เหมือนกันบางครั้ง ขอบคุณค่ะ